มีข่าวตะเภาแก้วก็จะไป ONE Championship นี้พี่มันยังไงเนี่ยหรือว่าเซ็นหรือว่าจะไม่ยังเข้าไม่ได้หรือว่า
ผมยังไม่รู้เลยผม
มีข่าวไหม
ไม่มีข่าวยังไม่มีข่าวไม่แต่ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องให้ไปต่อย ONE หรอกเดี๋ยวเราจะสร้างให้เราเก่งกว่านี้ก่อนเดี๋ยววันหนึ่ง ONE ก็คงมาเอาเองให้ผมเดินไปบอกว่า
อ๋อ ยังไม่รีบ
เอาไปต่อยผมคิดว่าผมยังไม่พร้อม
ทำไปดีกว่าแล้วเดี๋ยวมีจังหวะมีช่องของมันเอง
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าเราเก่งเราทำให้เก่งเราก่อน
อือฮึ
แต่ผมคิดว่ามันมีโอกาสมันมามันไม่ยากไงเรามีอาจจะมี
อืม
connection อยู่แล้วเขาอาจจะเห็นเราคือเราต้องไปสร้างของเราผมไม่ ใช่เอาลักษณะแบบ อยากไปต่อยเอ้ยต้องไปห้ามไปพูดเลยไม่อยากไปต่อยไม่ต้องอยากต้องไปสร้างตัวเองให้เก่งก่อน
คือทำให้เขาเห็นจะสง่างามกว่าว่าเดี๋ยวเดินเข้าไปหาเขา
ใช่ ใช่ใช่ใช่ การเหมือนเอาง่ายเหมือนว่า เหมือนที่บอกอะว่า เราเดินเข้าไปสมัครงานเนี่ย
อ่า
มีคนสองคนเดินเข้าไปสมัครงาน เดินไปสมัครงานคนหนึ่งกับเชิญไปทำงานเนี่ยเราเดินไปในตัวเราตัวใหญ่ไม่เหมือนกันนะ
เออ อ่า
นึกไหมเดินไปสัมภาษณ์พร้อมกันเนี่ย
อ่า อ่า
คนนี้คนหนึ่งเขาเดินเขาเชิญมาทำงานอีกคนหนึ่งไปของานเขาทำไปสมัครงาน การนอบน้อมการมันไม่เหมือนกันนู้นไอคนที่เขามันเดินยืดกว่านะอะไรเงี้ยเราต้องเหมือนที่บอกเราต้องไปสร้างเราให้เก่งอ่ะ
อ่า
ส่วนเขาผมว่า ONE Championship เนี่ยเขาก็มีทีมงานเขา
ที่จะสอดส่องอยู่แล้ว
ที่จะสอดส่องอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายพี่หนึ่งเรื่องของมวย